ตอนนี้เรามาทำสารคดีใช่ไหมครับ
เรามาสารคดีสัตว์โลกตอนนี้เราเจอ
เราเจอลิงกังตัวหนึ่งครับนู่นนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับโอ้โหกดซูมเข้าไปสุดยอดมาก เราจะไป เราจะไปเช็คความเป็นอยู่ของมันนะครับผม นั้นมัน
บาบูครับ
ลิงบาบูและตามเหยื่อแล้วครับ
เอาละครับตอนนี้ลิงบาบูก็ทำการนะบนนะคนวิ่งบนตอนนี้เหยื่อของลิงบาบูก็สลับกันนะครับ
เป็นไรวะ
ตอนนี้ลิงบาบู วิ่งไล่เหยื่อก็วิ่งไปทางนู้นเราก็จะตามสอง
ตามเหยื่อครับอันนี้ไมโครโฟนนะครับผมสีส้ม เอาละมีไม้แล้ว
นี่ครับไม้ผม
ผมขอสัมภาษณ์ลิงบาบูหน่อยครับคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์โลกครับ โอ้เริ่มเบื่อเลยจังเลยเนาะมนุษย์โลกแม่งจังไรชิบหายเลยแล้วตีกูอยู่คนเดียว
คุณจมูกยาว
คุณใช่ครับทำไมคุณถึงจมูกยาวครับ
ผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายเหลือจะเสียงเอาไว้ ลิงบาบูครับคิดยังไงกับการ warp ได้ครับผมคุณ teleport ได้หรือเปล่า ยิงอีกเอ้า
เราเจอแล้วครับเขาอยู่นี่ครับ
กูไม่ได้ยิงกูเบื่อพวกมึงกูจะหนี
คุณเฮ้ยอะไรอยู่เฉยลงแดงครับนี่ลงแดง
สัมภาษณ์คนแล้วครับคนภาคหน่อยครับสัมภาษณ์คนภาคหน่อยก่อนตายครับผม
โอ้ยมึงอยากเข้าใกล้กูครับ
อ้าว แอดคนตายจริง ผมจะไปยิงลิงบาบู
ใช่ครับลิงบาบูมันเด่นมาก
แอดแจกอาหารแอด
พี่ครับลิงบาบูมัน drop เลยครับ
เว้ยผมขอแอดอย่างหนึ่งอะปรับเลือดลิงบาบูให้น้อยลงหน่อย
พี่
เฮ้ยแต่มันรีเลือดได้เร็วนะมันรีเลือดเร็วอ่ะ แต่ฆ่าไม่ตายนะครับมันฆ่าไม่ตาย
ลิงบาบูก็คล้ายกับว่ามันเป็นอมตะ
แอมินไม่สนใจเรื่องนี้หน่อยละครับมันฆ่าไม่ตายนะครับมันจะเป็นปัญหาในอนาคตนะครับ